สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้เราจะพากันไปต่อนกกับพ่อเสริมเนาะครับ มาตั้งเตรียมสิ่งเตรียมของครับนก อะไรครับพี่น้องน้ำพ่อเสริมนี่ นะครับบ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วบ่าวต้นก็โอ้ผมเหงา หนวดก็เหงาวันนี้พี่น้องโอ้ว่าเฒ่าก็เก่านี่ <laughs> มื้อนี้พากันไปไม้ไหมเนาะครับมื้อนี้ผมบ่าวต้นเอานกต่อดินไปเด้อครับ ครับนกต่อดิน แล้วบ่าวต้นอยากไปลองเบิ่งครับ ใส่ซื้อเพิ่นเจ้าว่าเจ้าปืนกลครับพี่น้อง พ่อเสริม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับโอ้บ่เห็นหน้าเห็นตาโดนเนาะพอเนาะนกเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ <laughs> มื้อนี้พาไปไม้ได้เนาะครับมื้อนี้
<laughs> ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ฮู้จุดเด้มื้อนี้
โอ
เออ้ยังบ่ทันได้ฮู้จุดว่าสิไปจุดใด
ครับ โอ้มื้อนี้ก็มีอุปสรรคพี่น้องครับฝนครับพี่น้อง มันครับเปียก เบิดครับพุ่นนะครับ ฝนนะครับ ฝนตก เวลานี้ก็บ่ายสามครับพี่น้อง พอดีครับได้เวลาพอดีพอดีครับแดดก็ออกยิ้มฮีครับพี่น้อง นก หลายครับน้ำพอเสริมครับ ผลครับพี่น้อง น้ำตารางเฮี้ยนผลครับโอ้ผลน่ะ หลายครับ บ่ได้มาแนะนำแม็กเซียครับ บ่ได้มาไทยครับ บ่เสริมบ่ดังไรนกเขาอยู่ครับ นี่นะครับพี่น้อง พอเสริมกำลังไล่นกเขาพะเนียดครับ
นกไม้ครับนกตัวนี้ นกนกเขาเขาค่ายไม้บ่ทันได้ฮู้จักหัวชื่อ บ่ทันมีหัวชื่อ
<laughs> ท่าน อืมท่านได้ซื้ออยู่เพิ่งพอเสริมมันกำลังไล่ครับ นี่ครับ โอ้เขาดินยังไงเถอะล่ะ
ไปไปไป
บ้าต้นว่านกตัวนี้คันถือใจบ้าต้นเสียวครับ เพิ่นมีบัวเต็มสองเซนครับพี่น้องนกตัวนี้ นี่นะครับ
มามาเนี่ยโอ้ย ที่ได้จับเขาตัวนอกวัน
มันจิ ว่าอย่าไปจับมันเดี๋ยวมันเสียประขันเด้ <laughs>
ไปไป
พอเสือมันเหยาเทนไปเนาะครับมื้อนี้
ไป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  ไป
มันค่อยเข้าพะเนียดบ่เอ้ยเข้าแล้วครับพี่น้องครับไม่ฟ้าปีเดอร์ฟ้าเบิ่มๆไปทันเด้ยากแท้เด้ <laughs> นี่ครับพี่น้องนกเพิ่นก็หลายซื้อว่าหลายครับ นี่ครับ เต็มเฮียนเต็มซ่านอยู่ครับจักยังเป็นยังมุนอุ้ยปุ้ยครับ หลายครับ แต่ตารางเฮียน ตารางเถือบเนาะครับนะสามสี่โตครับอยู่นี่ครับ หน้าห้องน้ำก็มีอีกครับ โอ้สุดนี้สุดประจำการครับตัวนั้นเนาะ <laughs> สุดหมานครับสุดหมาน เอาครับพี่น้องไปพ้อกันอยู่ป่าได้ครับว่าจะเป็นจังใดไผสิหมานเนี่ย ไปรับชมอยู่ป่าได้ครับ ครับพี่น้องมาหอดไม้แล้วครับ ครับไม้ครับไม้เดิมครับพี่น้อง มาหมายตั้งแต่ผมเจ้าเอากฐินมาครับ
พอสิใส่ข้าง
ท่านใดพังผิวะ อืม
ในเอานี่แหละเอานี่แหละ
นี่แถวๆนี้แหละ
เออ
เป็นแต่นกลายดอก
เออ
ผมว่าบ้าต้นก็อยู่ใส่นี่แหละครับทางทางป่าผมก็ผมมีละที่ไปนั่งเฝ้าเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเลยมาหาพ่อเสริมป๊อบ ประมาณนะครับเพราะว่านกต่อดินเนาะมันเป็นนกต่อพะเนียดเนาะ ครับไปรับชมเลยครับผม ครับพี่น้อง ใส่แล้วครับ นี่ครับพี่น้องเจ้าปืนกลครับใส่ไปนี่แล้วครับ นกต่อดินครับต่อกระโจมนะครับพี่น้อง เขาเขาโลกจังซี่แหละครับ มันสิมันบ่ครับ มันสิมันบ่ครับมื้อนี้ ครับทาบไม้ครับ ปลาอ้อยครับ นะครับต้นไม้ครับ แล้วก็ต้นสิ ขอตัวไปรีได้ครับบัดนี้พี่น้อง ที่ว่าน้ำเป็นนกตัวนี้ หาพี่น้องครับ เดี๋ยวต้นขอหยาดไปรีก่อนนะครับพี่น้อง นกขันแตกเซี่ยวครับ ไปรับชมเลยครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้มีนกเขามาอยู่ใกล้ๆเจ้าปืนกลผมแล้วด้วยครับ ครับนกป่าขันอยู่นี่ครับ ฟังเสียงครับพี่น้องครับฟังเสียง มีเสียงรถไถขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ครับ นกป่าครับ เจ้าปืนกลอยู่คุณครับ นี่ครับเจ้าปืนกลชื่อนี่ครับ เสียงตีตะไลครับพี่น้อง ไม่ใช่ละ ครับพี่น้องครับต้นจะได้งานอีกนิดนึงนะครับพี่น้อง เจ้าปืนกลกำลังดึงออกครับ เราจะตามเลยครับ ครับพี่น้องตอนนี้บ่าวต้นย้ายไม้แล้วครับ อยู่บ่ไกลกันเนาะครับพี่น้องนี่บ่าวต้นใส่อยู่นี่ครับอยู่ทงไกลๆนี่แหละครับ มันบ่ทันได้ขันอยู่ครับพี่น้อง หัวก็ใส่เสร็จเนาะครับ ส่วนพ่อเสริมเฮาจะเป็นจั่งใดบุครับเดี๋ยวนี้ ท่านโทรถามฮอดข่าวอยู่ครับว่าเป็นจั่งใดว่าหมานไปบุ ตอนนี้ก็เวลา เดี๋ยวนะครับพี่น้องแป๊บนึงครับ สี่โมงแลงครับพี่น้องสี่โมงครึ่งครับ เวลาอีกหลวงหลายอยู่ครับพี่น้อง รุ่นไปสิสักพักเนาะครับพี่น้องว่ามันจะมีหมันบ่ครับ ว่าบ่ได้สิหมันนะครับมื้อนี้ เราติดตามครับ ขันย่นแล้วครับพี่น้อง เจ้าปืนกลครับ หาโมงแรงครับพี่น้อง สัวสิขันขึ้นให้ครับ อ๋อรอเป็นยักษ์สาวครับพี่น้องครับแล้วอีกยักครึ่งชั่วโมงก็ สิหนีเมื่อแล้วครับ ให้เพิ่นขันย่นจะเข้ากันนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องสรุปคลิปครับ มีหอนกเขามาไกลครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ย จะเป็นแนวใดครับ นกต่อกระขันอยู่ครับ แต่ว่ามีนกปลาเขามาไกลเนาะครับมาเถียง ครับ เอาครับลง มาแล้วครับนี่ ครับนกดินผมครับ จะปืนกลครับ ส่วนประเสริมนี่เป็นยังไงบุครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับนั่งกันครับสีขาวๆนั่นครับ นะครับนั่งผู้เดียวครับ <laughs> เป็นโทรศัพท์ผู้ใดบุหัน ไปถามเพิ่นไปถามเพิ่นเหมือนกันครับว่าเพิ่นหมานบ่ โอ้เป็นยังไงน้อหมานมาน้อทางคุณ
โอ้ยแห้วแห้วบ่เขาเป้ารักเมื่อเนี่ย
หัวสร้างว่าแต่บัดเนี่ย
นกปลาบ่ตอบให้นกปลาบ่มาขันให้
นกบนกบ้านขันวะ
ขันนกบ้านขันอยู่สองสามนกอ้ยู่
โอ ย อืม
แต่ว่านกป่าบ่ขันมีซีดีปันบ่มีนกก็รด
เรียนอยู่เนาะมันเบิด มันจะเบิดนะเทศกาลมันแล้ว
ตัวยากครับตัวยากช่วงนี้
โอ้รอยากเนาะ
ตัวยากอีหลีตัวยากอีหลียอมรับอยู่
บางตัวก็ยอมแพ้กันครับมื้อนี้นกก็ขันดีอยู่
เหี่ยวเหี่ยวพี่น้องเอ้ยเหี่ยว
นกดินกับนกปลากับเขาไก่เลยครับอยู่บ่ไก่เพิ่นนะ อ๋อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวต้นเขาใหญ่บ้านดุงครับพ่อเสริม ครับขอจบคลิปไว้สิ่งนี้ครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวต้นด้วยครับหายหน้าหายตาโดนนี่ดีช่วงนี้ สองเดือนครับพี่น้องโอ้ คิดฮอดนกแห้งว่าสันครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวต้นกับพ่อเสริมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ